ฮัลโหล <coughs> สวัสดีทุกคน จริงๆ อืม ก็สวัสดีทุกคนถูกไหม ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือที่มาอัดไว้ก็คืออยากเอาไว้อัปเดตชีวิตตัวเองเนาะ แต่ว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์กับบางคนที่ได้ฟังนะคะ ก็เลยเอามาโพสต์ไว้ นี้เรามาอัปเดตกันว่า อืม หลังจากที่ลาออกมาแล้วเป็นไงบ้าง ก็น่าจะสัก ถ้าอย่างเป็นทางการเนี่ยมันก็เดือนเดียวอะนะ แต่ว่าเราใช้สิทธิ์วันลา อาจจะมีเสียงดังนิดนึงทุกคนเขากำลังสร้างสตูอยู่ เออ ก็น่าจะเดือน เดือนกว่าๆสองเดือนแล้ว ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เราก็ที่ list ไว้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามหัวข้อ เล่าให้ฟังเหมือนแบบเป็นเพื่อนสาวคุยกันแล้วกันเนาะ พอออกมาจาก เอ่อ งาน งานประจำแล้วมันก็ถ้าพูดตรงๆมันก็ไม่ค่อยได้มีเพื่อนมีสังคมเท่าไหร่ มันก็จะอยู่แต่กับลูกค้าส่วนใหญ่ ซึ่งลูกค้าเขาเราก็ไม่ได้ เอ่อ สนิทกันที่จะเล่าทุกอย่างให้ฟังอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็บางคนเขาก็อาจจะอยากออกกำลังกายเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ มาเข้าเรื่อง <coughs> อ่า หลังจากลาออกมาเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวแล้วเป็นยังไงบ้าง ณ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าถ้าในสภาพจิตใจอ่ะ มันก็ถือว่าสบายใจขึ้น สบายใจขึ้นไม่ใช่ว่าทำงานประจำแล้วมันลำบากใจหรือมันเหนื่อยอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าสบายใจขึ้นในมุมมองนี้ก็คืองานที่เราทำอยู่ตอนนี้มัน มัน มันเป็นงานใหม่ เป็นสายอาชีพใหม่ ก็คือเปลี่ยนเส้นทางเลย เอ่อ จากอาชีพสาวโรงงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนาะ ก็มาเป็นฟรีแลนซ์ มาเป็น เอ่อ คุณครูสอนพิลาทิสใช่ไหม แล้วมัน มันต้องบอกว่ามันหอมหวนกว่า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันใหม่สำหรับเรา แล้วเราก็ชอบมันด้วย มัน มันรู้สึกสนุกตื่นเต้น แต่ในความสนุกตื่นเต้นนั้นถามว่าเครียดไหม มันก็เครียดแต่ละอาชีพอะ เราคิดว่ามันมีความเครียดในแต่ละมุมแต่ละรายละเอียดของงาน เพราะว่างานแต่ละอย่างที่เราทำอะ มันก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดถูกไหม เออ มันจะไม่ได้มีความ ไม่มีความเครียดเลย ตื่นเช้ามาชิลสบายไปสอนเนี่ย มันไม่ มันไม่ได้อย่างนั้นหรอก เออ มันก็มีความเครียดอยู่ แต่ว่าโดย โดยรวมแล้วอะมันแฮปปี้ เพราะว่า เอ่อ อย่างที่บอกแหละว่าพอเราทำงานโรงงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย มันก็เริ่มเหมือนแบบรักมันจืดจางใช่ป่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่ให้เราค้นหาหรือว่าตื่นเต้นแล้วเราไม่ชอบตัวเองที่อยู่ในสภาพนั้นเหนื่อยๆ ทำงานไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลยคิดตัดสินใจเปลี่ยน พอเปลี่ยนแล้วก็คิดว่าคิดถูกนะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้น อืม โอเค โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ อ่า ทีนี้ในมุมของความสบายใจสบายใจมากขึ้นจริง แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของ เอ่อ รายได้ ค่าใช้จ่าย การเงินอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยแหละ มัน มันก็อาจจะมีมุมที่ ที่รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดอยู่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังละกัน แปลว่าอันนี้ก็คือเหมือนเกริ่นไว้ก่อนว่า เออ มัน มันมีแหละมุมที่มัน มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้ หรือว่ามัน unplan อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นจากเราที่อาจจะยังวางแผนได้ไม่ ไม่ละเอียดรอบคอบมากพอ ก็เดี๋ยวเอาไว้มาเล่าให้ฟังละกันเนาะ อืม ถัดไปถามว่าสบายใจขึ้นเพราะอะไร เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว ก็คือเป็นการเปลี่ยนสายงานอาชีพเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ถ้า หลายๆคนเห็นเราใน Facebook แต่จริงๆไม่ค่อย เป็นคนไม่ค่อยชอบโพสต์ Facebook เท่าไหร่ ก็ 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 ก็โพสต์น้อย แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะพอเห็นแหละว่าเราพยายามทดลองทำนู่นทำนี่ทำนั่น นะ เพื่อที่จะหาค้นหาตัวเองนี่แหละว่า อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรา happy ไม่รู้สึกว่าเช้าวันจันทร์มันเป็นวันที่ทรมานอะไรเงี้ย ก็ลองทำมาหลายอย่าง ทำคุกกี้เบเกอรี่ ขนมคลีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออ แต่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่ สิ่งที่มันตรงกับ เอ่อ value ของชีวิตเรา ก็คือ เราเนี่ยชอบการออกกำลังกายใช่ป่ะ จริงๆไม่ได้ชอบ ไม่ได้เชิงว่าชอบการออกกำลังกายขนาดนั้น แต่ชอบที่จะ ดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอ มันก็มีหลายมิติ ทั้งการออกกำลังกายแล้วก็อาหารถูกไหม ทีนี้เนี่ยพอมาทำอาหารคลีน ทำคุกกี้คลีนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ อืม แต่ว่า ทำแล้วอ่ะ มันก็ มันก็ต้องชิมไง เออ พอชิมแล้วอ่ะ พอชิมแล้วอ่ะทุกคนอะไรที่มันถึงมันจะ healthy อ่ะ แต่ถ้ามันมากเกินไปอ่ะ มันก็ไม่ดีอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง balance ถูกปะ ทีนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บเราชิม เราชิมเสร็จก็ชิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำทั้งคุกกี้คลีนคุกกี้ไม่คลีนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องทดลองสูตรใช่ปะ เออ พอทำแล้วรู้สึกว่ามันต้องชิมแล้วรู้สึกว่า มัน มันเยอะไปอ่ะ อย่างงี้มันไม่ มันไม่น่าจะ healthy อ่ะ คนอื่นเขาอาจจะทำได้นะ แต่อย่างเราเงี้ย บางทีเราเป็นคนชอบกินไง พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ ทำเสร็จมันก็ชิ้นนึงชิ้นนึงไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็เลยรู้สึกว่า อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับอาหารน่ะ มันไม่ใช่เราเลยจริงๆเว้ย เราไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบทำนะ แต่ชอบกิน เออ ถ้าทำก็คือทำแล้วกินได้คนเดียวอ่ะ แต่ลูกเนี้ยก็ไม่กินอ่ะ ที่เราทำ <laughs> ไม่อร่อย เออ นั่นแหละ ก็เลยเปลี่ยนมา พอเปลี่ยนมาเสร็จปุ๊บ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นครูพิลาทิสใช่ไหม ก็ชอบออกกำลังกาย ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ ก็รู้สึกว่า เออ มันชอบ มันใช่เราอะไรเงี้ย ก็ลองไปเรียนดู พอไปเรียนเสร็จปุ๊บ ก็อยากเป็นครู พอเป็นอยากเป็นครูเสร็จปุ๊บ ก็ ก็หาค้นหาทางที่จะไปเส้นทางนั้น อืม แล้วก็ได้ ได้ ได้ แต่มันยาวเนาะ ยาวกว่านี้ แต่เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่า ก็คือเนี่ย สุดท้ายแล้วก็คือเจอว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ เอ้ย แม่งตรงกับ กับสิ่งที่เราให้คุณค่าในชีวิต ก็คือการดูแลสุขภาพร่างกาย โดยที่เราไม่อยากป่วย แล้วเราก็อยากมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรง แก่ มันต้องแก่อยู่แล้ว ตามกาลเวลาและการเสื่อมสภาพของร่างกาย แต่ว่าจะทำยังไงให้มันดูแลตัวเองได้ยาวที่สุดไม่เป็นภาระลูกหลานหรือคนรอบข้าง อืม นั่นแหละ โดยรวมแล้วก็คืออันนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเวลา เรื่องของเวลา อืม จะบอกว่ามากขึ้นไหม ก็ ก็ไม่เชิงเนาะ แต่เพราะว่า อืม อันเนี้ยมันยัง ยังไม่ stable อะ จะบอกว่าบางวันมันก็ ถ้าเรามีสอนตอนเช้า อย่างเงี้ย มันก็เวลาที่เรามีที่เราชอบตอนเช้ามันก็จะหายไป ก็คืออย่างนี้ ตอนเนี้ยเวลาที่เราไปสอนน่ะ เรายังเป็นฟรีแลนซ์อยู่ ใช่ไหม สตูเรายังสร้างไม่เสร็จ ลูกค้าเราส่วนใหญ่ที่สตูเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าตอนเย็น ฉะนั้นตอนเช้าอ่ะก็เลยไปรับสอนที่สตูของที่เลเน่ในเมืองด้วย แต่ว่าลูกค้ามันก็ยังไม่ได้มีแบบว่า fix ไว้ขนาดนั้น บางวันลูกค้า cancel บางวันลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้เราอ่ะมีเวลาเพิ่มมากขึ้น คือ gap ระหว่างวันอ่ะมันมีเยอะขึ้นจากตอนที่ทำงานประจำ อย่างถ้าเกิดวันไหนมีลูกค้าอาจจะมีลูกค้าเช้าแปดโมงถึงสิบโมงอย่างเงี้ย เราก็มีเวลา gap ช่วงระหว่างช่วงบ่ายก่อนถึงตอนเย็นน่ะมาทำอย่างอื่นได้ หรือบางวันอย่างเช่นวันนี้มีลูกค้าตอนสิบเอ็ดโมงเงี้ย เช้าเป็นสิ่งที่เราชอบมาก ก็คือมันเป็น morning routine ในฝันที่แบบได้ตื่นมาออกกำลังกาย จิบกาแฟ กินอาหารเช้าที่ดี healthy แล้วก็ออกไปทำงาน ซึ่งมันเป็น morning routine ที่เราชอบมากๆเลย อืม แล้วถ้ามีเวลาเหลืออีกก็จะ add on สิ่งอย่างอื่นเข้าไป เช่นการอ่านหนังสือ การเขียนจดบันทึกอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าคือพยายามแผนชีวิตอะให้เป็นแบบเนี้ยทุกวัน แต่ว่ามันก็ based on ลูกค้าด้วย อืม นั่นแหละก็คือโดย total แล้วก็ เอ่อ มีเวลามากขึ้น อืม ต่อมาอีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้เราพูดถึงว่าลาออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างใช่ไหม ก็มีอยู่สามเรื่องเนาะ สบายใจขึ้นเนาะ แล้วก็ เอ่อ ตื่นเต้นกับงานใหม่นะ เนื่องจากได้เปลี่ยนสายงานเนาะ แล้วก็เป็นงานที่เราชอบตรงกับ value ในชีวิตเรา สาม ก็คือมีเวลาเพิ่มขึ้น อืม ต่อมา ถามว่าอะไรที่หลังจากลาออกมาแล้วชอบหรือไม่ชอบบ้าง มีอะไรบ้างที่ชอบหรือไม่ชอบบ้าง อืม ก็อย่างที่บอกว่าไม่พูดเรื่องเงินเนาะ ถ้า ถ้าไม่พูดเรื่องเงินถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม ไม่มีอะ มีแต่สิ่งที่ชอบ อืม เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ากว่ามันจะมาถึงจุดเนี้ย มันผ่านการทดสอบโดยตัวเราเองเนี่ย มานานหลายปีมาก จากการตั้งคำถามกับตัวเองเดิมๆซ้ำๆทุกวัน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  การอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ ว่าชีวิตมันคืออะไร เราอยากเป็นยังไง สุดท้ายเราอยากทำอะไร ทำไมตอนนี้มันถึงไม่มีความสุข ทำไมตอนเช้าวันจันทร์มันทรมานนักหนา แล้วเราอยากจะทำอะไรดี เราเรียนจบมาแค่นี้ มีทุนทรัพย์แค่นี้ เราไปทำอย่างอื่นอะไรได้อีกบ้าง ทำไมทุกอย่างมันดูจำกัดไปเลย ไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมันเนี่ย มันก็ผ่านการค้นหามาโดยตลอด จนเราเจอว่า value ของเราในชีวิตคือครอบครัวสุขภาพ เงินก็สำคัญ เงินนี่เราไม่ต้องพูดกันอยู่แล้ว สำคัญอยู่แล้ว แต่ว่าหลักๆคือเรื่องนี้ แล้วเราก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงมาเจอสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบ ก็บอกเลยว่าไม่มี มีแต่ความสุขในทุกๆวัน แต่ถามว่า เอ่อ เรื่องเงินสำคัญไหม ก็สำคัญ แต่เอาไว้พูดทีหลัง <laughs> เรื่องเงินมันค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึง อ่ะ อันนี้ข้อที่สองเนาะ ก็คือมีอะไรที่ลาออกมาแล้วชอบหรือไม่ชอบบ้างไหม ก็ไม่มีนะคะ ต่อไป เอ่อ แล้วก็อันนี้จะเป็น topic สุดท้ายละ ที่ถามว่า อืม มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่พอออกแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ หรือว่ามันไม่เหมือนกับที่เรา plan ไว้ อืม ก็มี แต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนจะว่าเราบ้าหรือเปล่า แต่เราเป็นคนแบบนี้จริงๆอ่ะ คือ ที่บอกว่าจากการที่เราเปลี่ยนสายงานมาอันเนี้ย มันเหมือนเป็นชีวิตเราอะคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นชีวิตเฟสที่สองของเรา เออ หลังจากเรียนจบทำงานมาแล้วเกือบยี่สิบปีใช่ป่ะ แล้วเราเปลี่ยนอาชีพใหม่ อันเนี้ยมันเป็นชีวิตเริ่มต้นเฟสที่สอง ตอนก่อนที่เราจะลาออกอะ เราก็คิดว่า เดี๋ยวพอลาออกแล้วอะ มาทำอันนี้เต็มที่แล้วว่าชีวิตแม่ง happy แน่นอน ขออภัยที่พูดคำหยาบ คือชีวิตต้อง happy แน่นอน มีเวลามากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่รักจริงๆ และดูแลสุขภาพด้วยเนาะ มีเวลาอยู่กับครอบครัวเพิ่มขึ้นด้วย มันก็โอเค ทำไปเรื่อยๆ รันไปได้เรื่อยๆ อยู่ไปได้จนถึงเกษียณแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย แต่ <coughs> พอมัน achieve ตรงนั้นแล้วอะ มันก็มีความสุขนะ แต่เรารู้สึกว่า มันยังไม่จบอะ พอเรามาได้ทำเป็นอาชีพนี้จริงๆแล้วอะ เราก็ยังคิดต่ออีกว่า เราจะเกษียณหรือตอนแก่ตอนอายุหกสิบเราจะทำอันนี้เหรอ เราจะสอนไปจนเราหกเจ็ดสิบเลยเหรอ ไปเรื่อยๆแบบนั้นน่ะเหรอ เออ ก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ยมันไม่เหมือนที่คิดอีกละ ก็คือตอนแรกคิดไว้ว่าเดี๋ยวพอจบจากงานประจำแล้วมาทำอันนี้ใช่ป่ะ มันก็คือจะอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิต แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วว่าเราเหมือนเรา achieve goal นั้นไปแล้วอะ มันก็เริ่ม goal ใหม่อีกแล้ว เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเฟสสามของชีวิตเนี่ย ซึ่งเป็นเฟสสุดท้ายของเรา ซึ่งเราไม่รู้จะมีอายุถึงอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่านะ แต่คิดว่ามันน่าจะสักตอนนี้เราสี่สิบ บอกอายุ อืม เลขสี่แหละ เออ แต่ก็คืออีกสักสิบแปดปี ถ้าลูกบอกก็รู้แล้วว่าอยู่เท่าไหร่ หกสิบ อย่างเงี้ย ชีวิตมันน่าจะต้องเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบเนี้ย ซึ่งเราก็กำลัง อ่า ค้นหาอยู่ว่ามันคืออะไร สรุปก็คือสิ่งที่ออกมาแล้วมันไม่เหมือนที่เราคิดกับหรือที่แพลนไว้ก็คืออันนี้แหละว่าเราคิดว่าเออมันจะจบแล้ว แต่สุดท้ายแล้วว่าเราก็ยังค้นหาตัวเองอยู่ว่าเดี๋ยวเฟสสามเนี่ยชีวิตมันจะต้องเป็นยังไง ก็คือมันหาโกใหม่ไปเรื่อยๆอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็ยังหมกมุ่นวนเวียนอยู่ว่า ว่า ว่าจะเป็นแบบไหน แต่ว่าหลังจากที่ เอ่อ ครุ่นคิดมาได้สักเดือน ไม่ สัก เออ แต่ก็นานแล้วแหละ ก็เดือนนึงแหละ ก็ตั้งแต่ออกลา ลาออกมาทำเป็นอาชีพนี้เต็มที่เราออกมาเต็มตัวเนี่ย พอได้สอนไปสักพักนึงแล้ว สักเดือนนึงอะ อ่ะ ที่เหลือจากนั้นมาก็คิดทุกวันเลยว่า เออ ชีวิตมันจะต้องไปเฟสต่อไปละ ก็เริ่มจะตกตะลึก ตกตะลึก ตกผลึกได้แล้วแหละว่า ว่าอะไรคือสิ่งที่ชอบ แล้วสุดท้ายแล้วว่าตอนเกษียณเนี่ยชีวิตอยากจะเป็นยังไง อืม ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเอาไว้มีเวลาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ ก็คือคร่าวๆสรุปก็คือวันนี้ที่มาคุยก็คือมีประมาณนี้อัปเดตชีวิตกันสไตล์เพื่อนสาวเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์กับใครบ้างหรือเปล่าอะ แต่ว่าก็ฟังเพลินๆไปแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวส่วนเรื่องของการเงินการเตรียมตัวก่อนการจะลาออกสำหรับใครที่อยากแบบลาออกจากงานประจำอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังที่หลังอีกทีนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ารายละเอียดมันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าบอกเลยนะว่าไม่สามารถเป็นกูรูแนะนำเรื่องการเงินให้ใครได้ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้มีความรู้มากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ย ทุกคนจะต้องไปศึกษาเอาเองเนาะ แล้วก็ เอ่อวางแผนจัดการชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะมาเล่าก็คืออาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในสิ่งที่อยากให้ทุกคน concern ถึง หรือทุกคนอาจจะ concern ถึงอยู่แล้วก็ได้ แต่อาจจะเป็นแค่เราเองที่ไม่ได้ concern ก็ถือว่าเป็น reminder ไว้ให้ชีวิตตัวเองก็แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ทุกคน เอาไว้มาเล่าให้ฟังใหม่ บาย